ดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Pooh x nine ซึ่งนะผมนะ ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วจาก Pooh Gaming เป็น Pooh x nine นะ เพื่อความ ค้นหาชื่อช่องของผมมันจะได้ง่ายขึ้นนะ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เกม Free Fire ผมนะ เป็นรหัสสายฟรีเพิ่งกลับมาเล่น นะครับ เพิ่งจะกลับมาเล่นเลย หลังจากที่ผมเลิกเล่นไปเดือนหนึ่งนะ เพราะว่าผมนะ หาพื้นที่นะ ไปทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม วันนี้เราจะมาลงแรงกันสัก สองสามเกมนะครับผม ลงเดี่ยวนะ กดเลย คือผมอะรหัสผมมันเป็นรหัสสายฟรีนะ มันไม่ได้แบบจะตึงอะไร ถ้ายินเสียงอะไร ที่รบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเป็นช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็จะทำคลิปนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับทุกคนว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลอง stream ดู แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์ของสัปดาห์นี้หรือเป็นเสาร์อาทิตย์ของสัปดาห์หน้านะครับ ขอเกมอันผมลบ ผมจะไม่ค่อยเก่งเกมดังนะเพราะมันจะรบกวนอรรถรสของทุกคนนะครับที่ดู ผมจับปุ่มอีกแต่ก็ไม่ได้สงสัยนะครับผม เพิ่งจะกลับมาจับนะผมก็จำปุ่มตรงนี้ไม่ได้นะ เอาปุ่มไว้ตรงนี้เลยจะได้ดูง่ายๆเดี๋ยว ผมบอกผมไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะผมบอกเลยนักงัดหัวโนหนึ่งครับ เมื่อก่อนอย่าตึงเดี๋ยวนี้ยังก่ำ เล่นสักเกมสองเกมนะครับผม ผมไม่ค่อยได้ผมไม่เก่งนะ ไม่ได้ฟื้นฝีมือเลย ลงไหนดีครับ ทุกคน ลงไหนดีตอบผมหน่อย ผมนะฮะตอนเนี้ย ผมขออย่างหนึ่งนะครับผม ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมอะ กดติดตามด้วยได้ไหมเพราะว่าผมอะ อายุยังน้อยยังเด็กผมต้องเปิดประสบการณ์และผมอยากเปิดไอ้นั่นแล้วอะ อยากห้าร้อยซับเพื่อเปิด เพื่อเปิดรายได้แล้วผมอยากมีรายได้จากยูทูบอะ ก็คือแบบผมจะทำคลิปให้ดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมและถ้าเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยผมจะพยายามลงคลิปให้กับทุกวันเลยนะครับ อันนี้มันเป็นช่วงเรียนเนาะ ซึ่งผมอะ เหมือนทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับผมยังไม่เคยทำคลิปแนะนำตัวนะ ผมอะ เป็นเด็กนะอายุสิบเอ็ด เรียนอยู่ป หก นะ เพิ่งป หก นะเพิ่งจะเปิดเทอมมาประมาณเกือบเดือนเองมั้งนะครับทุกคน เรียนโคตรหนักเลย โอ้เรียนทีเนี่ยคือผมแบบ สมองจะระเบิด เรียนคือยากมากอะ ทุกคน วิมีคนอยู่ฝั่งโน้น วิ่งไป ผมดูก่อนนะว่าพรุ่งนี้ผมจะ stream หรือเปล่า อาจจะ stream นะเพราะว่าผม อุ้ย อันนี้ bot นะผมผมเพิ่งโหลดมาเล่นผมเป็นโก rank อะไรไม่รู้นะลืมแล้ว ป่ะ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะอ๋อเรื่อง stream ไม่รู้นะว่าผมจะ stream หรือเปล่านะ ว่าผมจะ stream หรือเปล่า ดูอีกที ผมยังไม่เคย stream ไงผมก็เลยไม่อยาก stream เนาะ ผมกลัว stream แล้วไม่มีคนดูไง ช่องผมมันไม่ได้เติบโตอะไรขนาดนั้น ถ้าห้าร้อย sub อะผมต้องการห้าร้อย sub แล้วผมขอคลิปได้แบบหลายๆวิวหน่อยได้ไหม ขอแบบพันวิวบวกหน่อย ไป ดูของดูของ ผมดูก่อนนะถ้าคลิปยาวก็แบบเกมเดียวพอถ้าคลิปไม่ยาวก็ สองเกมไปเลย ขออนุญาตนะครับที่มีเสียงหมาเห่า ผมนั่งเล่นอยู่กับ หมาเนาะ มันก็จะเห่าด้วย เราไปหาคนกัน เถอะนะฮะ เราจะไป ยิงคง ถ้ามีเสียงรบกวนหรือว่ามีอะไรกระตุกกระตุกเนี่ย ถ้ากระตุกผมก็ขออภัยด้วยนะพอดี โทรศัพท์ผมบ่ได้แรงนะครับผม เรียบร้อยล็อกหัวไปเลย นะ ผมเนี่ยยังใช้ตั้งค่าของอันเก่าอยู่เลยนะที่มันแบบ ยังเป็นหนึ่งร้อยอ่ะ ยังไม่ได้ใช้ที่มันเป็นตั้งค่าได้ถึงสองร้อยอ่ะ อันนั้นผมไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ปรับเดี๋ยวผมเข้าไปปรับใหม่เนาะ ถ้าผมปรับอะผมอาจจะมาทำจากตั้งค่าลากหัวก็ได้นะ อืมกี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาที ผมไม่อยากให้คลิปมันเกินสิบนาทีเนาะ อืมคลิป ถ้างั้นก็เล่นเกมเดียวพออุ้ย อุ๊ยอุ๊ย อุ้ยตาย เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนหัวผมว่ะ งั้น เวลา ไหนไหมผมอยู่โก อืม กดแรงใหญ่ไปแล้วไปทุกคน สี่สี่พักตานะครับผม กดสี่สี่พักตาหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวผมต้องกลับมาเล่นจริงๆนะเนี่ยตอนรับกลับมาเล่นมีหลักฐานนะครับผม ต้องกลับมาเล่นจริง เรียนหนักทุกวันคลิปผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะทุกคน มันขึ้นอะไรวะเนี่ย กดเลขสี่สี่ดีไรมันจะขึ้นแบบที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะผมไม่รู้เห็นเปล่า วิ่งคลิปอ่ะผมจะลงแบบเรียลไลฟ์เลยนะครับก็คือ ถ่ายเสร็จคือลงเลยไม่ได้ตัดต่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไปตัด ต่อดูนะ ทุกคน ตัดต่อใส่อะไรต่างๆนะ ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปยาวนะช่องผมมันยังไม่ค่อย ดังมันยังไม่ได้เติบโตอะไรหลายขนาดนั้น ผมทำคลิปยาวเรื่องคนไม่ดูนะ มาครับมา มาดิมาดีมา ชึบชึบ เฮ้ยเฮ้ยไปยิงเนาะ ไปยิงไปยิงไปยิง เข้าชาร์จนะผม มันอยู่ไหน นี่นั่งปั๊มยาอ๋อ ไอ้ไอ้นั่งปั๊มยา อีกตัวอยู่ไหนเนาะ อยู่นี่ มาแล้วลิง ตุ้ม
Triple kill.
ผมใช้ผมใช้ความฉลาดของผมนะ กดลิงออกเลยแล้วผมก็จะได้ลิงกลับมาแล้ว ถ้าเห็นผมเลี่ยนอะไรลื่นๆเนี่ยไม่ต้องใส่นะผมใส่ถุงนิ้วอยู่ ถุงนิ้วเล่นเกมนะคุณ ที่มันเป็นสีดำๆอ่ะ จบสี่สี่ก็น่าจะประมาณ สิบกว่านาทีนะผม ไปกันเถอะพี่ เดี๋ยวสองสเปะสเกเรสเดโอเออเออ กระตุกหน่อยครับทุกคน ว้าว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  มันจะกระตุกหน่อยนะทุกคน โทรศัพท์ผมมันไม่ได้เลยนะ เอาเอา ผมว่ามันต้องมีตัว ระวัง ระวังนะ เอา ไปฝั่งนี้ก่อน โป้งป้างโป้งเรียบร้อยหัวแตก อย่าบังดิ โอเลออนคนนี้ไม่อยากยิงใส่เขา เรียบร้อย บุกแล้วครับผม จังหวะนี้ อยู่ไหนวะ วะ มันยิงอะไรกันอะ
Double kill.
เอาแล้ว ตัวพวกผมจะโดนวีรอกวิญญาณร้อนแล้ว อุ้ย เท้าขึ้นอยู่ข้างบนมันจะอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เหรอ อยู่หลังบ้านนี่เหรอ ใช่ใช่ทุกคนใช่ ตอนมันออกมานะ โอ้ย ยอยอยอ มือลั่นนะมือลั่นเปิดไปพักศพเขา มาได้มาสิบกว่านาทีนะคลิป ใครที่มาดูนะผม ก็คือผมขอนะ ดูให้จบคลิปนะแล้วกดติดตามด้วย นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะ ไปถึงห้าร้อยซับเพื่อเปิดรายได้สักทีนะ ทุกคน ผมจะเปิดรายได้ ก็ถือว่าดี ถือว่าดีไป นั่นนั่น ไป หนึ่งห้าร้อยซับผมก็เปิดรายได้แล้วผมก็จะมีเงินนะ มีเงินมาทำโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไผ่ยิงนอกไผ่ยิง มี แอดวานซ์ด้วยอันนี้ ว้าวก่อสร้างเป็น เป็นโปรดนะไม่ใช่คน ผมชอบนะกอซ่า มันเป็นปืนที่ไม่ต้องมีสกินก็ได้ ผมปล่อยให้เพื่อนมา
Kill.
อ่าผมก็ไม่ได้เน้น ถ้าเฉียนคอ โอ้โหเฉียนใจ อืม ถือเอวอไป ลูกหัว อะไรขึ้นครับเนี่ย นี่เป็นเวลาสองทุ่มสิบหกนะ ผมจะไม่ได้ลงวันนี้นะครับคิด น่าจะลงพรุ่งนี้ อืมเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะ stream นะ stream Free Fire เนี่ยครับ ส่วนเล่นมีคนบอกให้แจกตัวเกม จี ที เอ แฟนเพิ่มนะ ขออนุญาตไปหาเลย ขออนุญาตไปหากันนะครับ พอดีมันไม่ได้หาง่ายๆนะทุกคน ตัวเกมมัน
Blood. Double kill.
แล้วมันก็ต้องใช้พื้นที่ด้วยทุกคน เรียบร้อย Booyah ว้าว Booyah เอ็ม วี พี ฟัดจั่วฆ่าไปเจ็ด อือหือ ชึบชึบ โอเค ถ้า Booyah สามครั้งติดด้วย ก็คือตึงอ่ะครับ อืม ยังไงนะครับผม สำหรับช่องโปรเกมมิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมไปถึง ห้าร้อย ซับนะเพื่อเปิดรายได้และสำหรับวันนี้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็สวัสดีครับ